สวัสดีนะครับทุกท่านผม ArjarnSek นะครับวันนี้จะมาชวนคุยนะครับผ่านมุมมองนะครับการวิเคราะห์ทางด้านภูมิรัฐศาสตร์โลกนะครับ ผมมองว่าเนโต้กับรัสเซียเนี่ยเป็นคู่เวรกรรมกันนะครับเพราะยังไงมันก็จะมาปะทะกันนะในที่สุดนะครับที่เราเห็นน่ะมันมีที่มาที่ไปถ้าเราเชื่อนะ ทุกอย่างย่อมเกิดมีมาแต่เหตุนะครับ มันหลังจากนะครับติดตามท่าทีของต่างฝ่ายต่างขั้วนะทั้งเนโต้กับรัสเซียในตลอดสามปีของสงครามยูเครนรัสเซียนะครับที่มีสหภาพยุโรปและเนโต้หนุนหลังยูเครนนะท่าทีที่เป็นศัตรูที่เป็นปฏิปักษ์ของสหภาพยุโรปนะครับและเนโต้ต่อรัสเซีย จากการสนับสนุนนะครับทางอาวุธยุทโธปกรณ์ทางการทหารแก่ยูเครนนะครับมาอย่างต่อเนื่องในตลอดสามปีกว่าๆเนี่ยนะ แล้วก็การยึดทรัพย์สินของรัสเซียในยุโรปนะครับเพื่อเอาพวกผลประโยชน์นะดอกเบี้ย นะที่เกิดกำไรจากทรัพย์สินสินทรัพย์ของรัสเซียในยุโรปเนี่ยมาช่วยเหลือยูเครนนะครับ นะในการรบในสมรภูมิยูเครนนะครับแล้วก็การร่วมกันนะคว่ำบาตรทำลายเศรษฐกิจของรัสเซียนะรวมถึงการระเบิดท่อก๊าซรัสเซียนะครับจากการก่อการร้ายนะครับ ที่มีส่วนรู้เห็นนะของทางยูเครนและบางส่วนพันธมิตรนะครับในเนโต้นั้นนะตามที่เกิดปรากฏเป็นข่าวมาในตลอดช่วงประมาณสามปีที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ แสดงความชัดเจนว่าคู่เนโต้ นะกับรัสเซียเนี่ย เป็นคู่เวรคู่กรรมกันจริงๆนะครับในทางประสงค์ร้าย พูดง่ายๆนะชัดเจน นะบรรทุกอย่างมันย่อมเกิดมีมาแต่เหตุนะมันคนเรามันก็จะไม่คิดประสงค์ร้ายต่อกัน แล้วก็การทำลายล้างของแต่ละฝ่ายให้พังพินาศไปพูดง่ายๆคือเราเห็นละ ว่ายังไงยังไงเนี่ยนะ เนโต้กับรัสเซียไม่ยอมลงกัน ต่างฝ่ายต่างจะเอาชนะค้าขานกัน ต่างฝ่ายต่างจะพยายามมีอำนาจเหนือกว่าอีกฝ่ายหนึ่ง นะ ถ้าอย่างนี้เนี่ย หากเราไม่เรียกว่าคู่เวรกรรมนะมันก็ คงไม่ผูกเวรจองกรรมกันนะจองเวรกันถึงปานนั้นนะถูกปะ นะถ้าเรามองตามหลักเหตุผล เหมือนเราเปรียบเทียบ ประเทศเนี่ยนะเป็นเหมือนบุคคลน่ะเราเคยเจอไหมบางทีเรากับกลุ่มบุคคล นะบางกลุ่มนะเช่น บางคนก็เจอกลุ่มเครือญาติบางคนก็เจอกลุ่มเพื่อนร่วมงานนะบางคนก็เจอกลุ่มเพื่อนเรียน มันมีความเป็นศัตรูปฏิปักษ์ต่อกันพูดง่ายๆคือแค่ได้ยินชื่อแค่เห็นหน้าเนี่ยก็เกิดอาการเหม็นหน้ากันละเขม่นกันละลักษณะแบบเนี้ย เขาเรียกว่าเป็นคู่เวรคู่กรรมกันจริงๆเลยนะ มีความคิดประสงค์ร้ายนะมีความเป็นศัตรูปฏิปักษ์ต่อกันจริงๆเพราะฉะนั้นเนโต้กับรัสเซียเนี่ยผมมองว่าเป็นคู่เวรคู่กรรมกัน นะจึงพูดง่ายๆคือต่างฝ่ายต่างไม่ยอม เอาชนะค้าขานกันให้ได้ นะต้องให้อีกฝ่ายหนึ่งชนะอีกฝ่ายหนึ่ง นะเหนือกว่าอีกฝ่ายหนึ่งนั่นเองนะ หากเราย้อนดูประวัติศาสตร์หลายร้อยปีนะครับก็จะพบความบาดหมาง นะความขัดแย้งการกดขี่และสงครามมาอย่างยาวนานนะครับในยุโรป คือมันไม่ได้เพิ่งเกิดหรอกมันมีต้นสายปลายเหตุมาย้อนไปหลายร้อยปีแล้วนะครับ มีการรบและสงครามนับย้อนในอดีตหลายร้อยปีนำมาซึ่งประวัติศาสตร์ที่มีความสลับซับซ้อนนะครับในยุโรป ระหว่างยุโรปกับรัสเซียนะเพราะฉะนั้นผมถึงบอกว่า ไม่ได้ช่วยใครแต่รู้ว่าคู่นี้ มองหน้าได้ยินชื่อกันเนี่ยก็ไม่ลงรอยกันแล้วมีความเป็นศัตรูปฏิปักษ์ต่อกันเพราะว่าเป็นคู่เวรกรรมกันนั่นเองนะ เพราะฉะนั้นเมื่อย้อนดูประวัติศาสตร์ในเชิงประจักษ์ก็จะเห็นว่ามีข้อมูลหลักฐานเชิงประวัติศาสตร์ที่เกิดขึ้นอยู่ นะย้อนไปหลายร้อยปีมาถึงในช่วงสงครามโลกครั้งที่หนึ่งครั้งที่สองด้วยนะ ก็เรียกว่า มันมีความสลับซับซ้อนนะ นะจะบอกว่าฝ่ายใดถูกฝ่ายใดผิดก็ตอบยากมันมีเรื่องราว มีความขัดแย้งมีความบาดหมางมีการกดขี่และสงครามมาอย่างยาวนานนะครับในยุโรปมีการรบและสงครามนับย้อนในอดีตหลายร้อยปี เพราะฉะนั้นมันจึงกลายเป็นการผูกเวรจองกรรมที่ต่างฝ่ายต่างผูกกันมานะครับ นะจากยุค นะก็เรียกว่าอะไรนะ ที่ใช้หอกดาบเป็นอาวุธ นะจึงนำมาสู่ยุคปัจจุบันที่ใช้ขีปนาวุธและนิวเคลียร์เป็นอาวุธแล้ว นี่แหละครับเพราะว่าเรื่องราวทั้งหมดมันเกี่ยวกับเรื่องของการผูกเวรจองกรรมกันนะระหว่างสองฝ่ายสองขั้วเนี้ยเนโต้กับรัสเซียนะครับ ก็เก็บไว้เป็นข้อคิดพิจารณาแล้วกันมันถึงไม่ยอมลงกันง่ายๆต่างฝ่ายต่างไม่ยอมกันนะไม่ยอมลงกันง่ายๆเพราะว่ามันมีเรื่องของความ จองเวรอาฆาตแค้นพยาบาทกันนั่นเองนะครับเล่าสู่กันฟังเป็นมุมมองหนึ่งแล้วกันนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ